แต่ว่าข้อยได้ยินอาจารย์เบียร์เล่าว่าเราสิไปบวชนะฝากไปถึงอาจารย์นะครับเนาะจักสิเว้าถูกหรือสิเว้าผิดดอกอืม มันก็มีเห็นมาหลายๆอันเนาะคันไปบวชเนี่ย ม่าน มันสิมีมารที่อันตรายที่สุดคืออีหยัง พระยามารผิวขาวผมยาวปากแดงคันเฮายังเป็นโยม ข่อยแนะนำให้เจ้าเป็นโยมอยู่นี่สอนคน พระมันอยู่ที่ใจเห็นบ่เจ้าสังเกตเห็นบ่คนเขาไปหาเจ้าเป็นยังคือก้มกราบ เพราะว่าพระมันอยู่ที่ใจมันเปล่งแสงเป็นรัศมีออกมาแล้วถ้าเกิดเจ้าเขาไปบวชปุ๊บ หนึ่งละ คนจ้องสิเล่นงานเจ้าเนี่ยกะบ่หน่อยคือกันเพราะว่าเจ้ากะ ไปเบ้าโจมตีเขาหลายคนอยู่พวกนั้นเขาก็ทำมาหากินพวกธุรกิจนั่นนะเพราะว่ามีกฎมีระเบียบขึ้นมาหลายเด้บัดนี้คันเขาไปเป็นพระปุ๊บ เจ้าต้องระวังเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่านะแนะนำเจ้าเป็นโยม ถ้าจะเป็นพระจริงๆต้องตะบะได้แก่กล้าที่สุดอืม อืม เห็นไหมยิ่งนี่ ถือว่าเป็นของธรรมดาตกมาตายมาหลายแล้วครับพระที่ว่าเจ้าของเก่งนะเพราะว่ายังไงร่างกายสังขารของเรามันกะเป็นผู้ชายมันกะเป็นตัวผู้ โลกมันเป็นอย่างนี้แหละครับมีตัวเมียผู้หญิงผู้ชายยังไงมันก็เป็นคลื่น ดึงดูดกันอยู่วันยังค่ำนะถ้าใส่บปูได้สวยมากนะ เออมือนั่นมือนี่มือนี่มือนั่นปุ๊บ เรียบร้อยนะ ถ้าตะบะแก้กายอีหลี ตัด อาสวะกิเลสได้ปัจจุยังอีหลีนี่ ขอแนะนำหันเจ้าสิบวชพุ่นเขาป้าธุดงค์ไปเลย นะถ้าบ่ว่าเจ้าของ คักแล้วหันบ่ตัดอาสวะกิเลสได้นะ บ่ต้องออกมาหันคิดว่าเจ้าของเออกูคักแล้วล่ะอืม กูสามารถ จิตใจกูสามารถ สู้ได้แล้วล่ะ มันน่ากลัวอีหลีพญามารตัวนี้พระยามารผิวขาวผมยาวปากแดงจนเล่าแอนตี้พระพุทธเจ้าตรงนั้นแล้วแอนตี้ไม่อยากให้มีแมสซี่เลยนะ ไม่อยากให้มีแม่ชีเลยเพราะว่าไม่อยากให้อยู่วัดรวมกันเลยผู้หญิงกับผู้ชายนี่ เออ จนเพิ่นขอร้องขอเลยขออีกอ่ะอ่ะ แล้วก็ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นขั้วบวกขั้วลบมันต้องดึงดูดกันอยู่แล้วเพราะว่าฮอร์โมนธรรมชาติมันสร้างมาให้ดึงดูดตัวผู้กับตัวเมียอยู่แล้ว ถ้าเจ้าตัดบ่ได้วัด เจ้าสิพ่ายตรงนั้นแล้ว จะมีคนมาซ้ำเติมนะเขาไม่อยากเห็นจุดนั้น มีจริงๆนะ เขาที่ส่งม่านมา ทดลองใจเฮาอีหลี ก็คือเนี่ยละ มึงใส่หน่อยห่มหน่อยมาดูตาดูนะ เรียบร้อยนะ มันมีประวัติหลายๆอยู่นะครับเอาส่งมาโอ้ยเมื่อกี้คนดอกสาวทรงสาวสวยมาใส่มือนั่นมือนี่เอากูให้มึงหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งนี่ มึงทำให้กูได้กูให้มึงล้านหนึ่งนี่ นะก็เลยอยากให้เจ้าเป็นโยมล่ะ สอนไปจั่งซี้ล่ะพระมันอยู่ที่ใจ เออเจ้าเฮ็ดให้คนตาสว่างหลายเจ้าได้บุญหลายอีหลี ข้อยก็คิดข้อยก็อยากสอนคือเจ้าอยู่ข้อยก็อยากบอกคนแต่ว่าบารมีข้อยบ่ทันถึงคันบารมีข้อยถึงข้อยก็สิ ตามรอยเจ้าล่ะ ข้อยสิ เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เป็นโยมคือเก่าล่ะเนาะ อืม สู้ต่อไป ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ